สวัสดีครับ อันนี้ก็มีเพื่อนๆในช่องนะครับถามว่ามีวิธีการปลูกยังไงนะครับ ให้สลัดแก้วเข้าหัวนะครับ ก็อย่างที่บอกไปบ่อยก็คือต้องทำปุ๋ยให้มันถึงนะครับ ปุ๋ยให้มันถึงก็คือ อ่าทำปุ๋ยที่มีไนโตรเจนสูงๆไว้นะครับ ก็คือหมักพวกมูลสัตว์ที่เป็นไนโตรเจนสูงก็จะมีขี้วัว ขี้หมูนะครับ แล้วก็ขี้ไก่ก็จะเป็นพวกขี้ไก่ที่ กินแต่หัวอาหารพวกไก่ไข่พวกนี้ครับ ไม่เอาพวกขี้ไก่ที่เป็นแกลบนะครับนั้นจะมีฟอสฟอรัสแล้วก็โพแทสเซียมสูงนะครับ ส่วนพืชก็จะมีพวกหญ้าที่เป็นสีเขียวนะครับ นะครับหญ้าพวกนี้ก็ได้นะครับพวกนี้ก็เป็นสีเขียวนะครับ แต่ส่วนใหญ่เราจะตัดแล้วก็ตีลงในดินนะครับมันก็จะหมักอยู่ในดินอยู่แล้วนะครับ ส่วนต่อมาก็คือสภาพอากาศนะครับ ความเย็นต้องถึงนะครับ ก็จะเป็นช่วงฤดูหนาวที่ปลูกนะครับ เขาจะห่อหัวนะครับ แล้วก็ อันที่สามก็คือแสงแดดนะครับ ต้องได้แดดทั้งวันนะครับ อย่างผมเนี่ย ในแปลงก็จะเป็นแปลงโล่งๆแบบนี้นะครับ ส่วนผลผลไม้ก็ส่วนผลไม้ก็จะมีรอบๆนะครับ ในแปลงก็จะเป็นที่โล่งๆแบบนี้นะครับ แสงแดดตะวันตกฝั่งนี้นะครับ ตะวันออกก็อยู่ฝั่งนี้นะครับ ก็จะได้แสงทั้งวันเลยนะครับ ก็แค่นี้เองนะครับ ที่เหลือก็คือการตีดินขึ้นแปลงก็ใส่ปุ๋ยให้เยอะเข้าไว้นะครับ หรือว่าถ้าใครปลูกรอบแรกกลัว กลัวว่าเขาจะไม่สวยก็คือ ขุดเป็นหลุมเลยก็ได้นะครับ ขุดเป็นหลุมเนี่ยลักษณะเขาก็ประมาณนี้ แล้วก็ขุดหลุมประมาณหนึ่งหน้าจอบประมาณนี้ แล้วเราก็เอาปุ๋ยใส่ประมาณสองประมาณสองอุ้งมือนะเราโกยปุ๋ยใส่ไปในหลุมนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เต็มมือเลย แล้วก็ใส่ไปปุ๊บ เราก็พรวนดินตีดินก็ได้นะครับ ก็คือใช้จอบพรวนให้มันคลุกเคล้าเข้ากับดินนะครับ แล้วก็คลุมฟาง ไม่มีฟางก็ไม่คลุมก็ได้นะ แต่มันจะมีปัญหาคือหญ้าจะเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเราคลุมฟางจะดีมาก เพราะว่าถ้าเราไม่คลุมฟางเนี่ย เรารดน้ำหรือว่าสปริงเกอร์เนี่ยมันโดนดินนะ ดินก็จะกระเด็นไปใส่ผัก ผักเราก็จะเป็นโรคนะครับ เพราะว่าแดดโดนทราย ทรายก็จะร้อนนะ ใบก็จะช้ำนะ มันก็จะเป็นโรคนะครับ ส่วนใช้ฟางก็คือเขาจะคุมความชื้นได้ดีนะครับ ช่วงแรกๆ พอเขาโตปุ๊บเขาจะมีใบนะครับ ใบเขาจะมาคุมดินอีกทีหนึ่งนะครับ ข้างล่างก็จะชื้นนะ ข้างล่างเนี่ยจะชื้นนะครับ เห็นไหมดินพวกเนี้ยมันก็จะเป็นชื้นๆแบบนี้นะครับ ข้างล่างก็จะเป็นดินที่ไม่โดนแดดนะครับ จุลินทรีย์ก็เดินดีนะครับ สิ่งสำคัญอีกอันหนึ่งก็คือน้ำหมักนะครับ น้ำหมักจะทำให้ผักเรากรอบแล้วก็หวานแล้วก็ ทำให้เราให้ผักเราเนี่ย ขยาย นะครับ ขยายทรงพุ่ม นะครับ ให้เขาโตเร็วนะครับ แล้วก็จะมีสีสันสดใส ธาตุอาหารก็จะมีครบนะ เพราะว่า ถ้าผักอะธาตุอาหารไม่ครบเนี่ยสีเขาก็จะ ไม่ค่อยไม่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 ค่อยน่าทานนะครับ สีออกจะเหลืองๆนิดนึงนะ แต่อันนี้ก็จะเป็นสีเขียว เขียวนวลๆนะครับ อย่างนู่นนะสลัดคอสเห็นไหมครับ คอสก็จะ ออกเขียวๆ มันไม่ได้เป็นเหลืองซีดนะครับ แต่ก็จะไม่เขียวจัดเหมือนเคมีนะ เคมีก็จะเขียวจัดนะ เขียวเข้มนะครับ นี่ก็ประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้ยังไม่เต็มที่นะ ที่ผมถ่ายให้ดูคลิปก่อนนี่ยัง พอดีพอดีอยู่นะ แต่อันนี้ก็เริ่มจะเข้าหัวแล้วแหละ ยังไม่แน่นเท่าไหร่ นะครับ ถ้าแน่นจริงๆนี่หัวหนึ่งก็ประมาณ สามขีดขึ้นไปนะครับ ถึงครึ่งกิโลนะครับ บางทีก็แปดขีดก็มีนะครับ ถึงกิโล ถ้าจะให้ถึงกิโลเราต้องปลูกให้ห่างกว่านี้นะ อันนี้ผมยังปลูก ถี่อยู่นะครับ ปลูก สี่ต้นห้าต้นเนี่ย มันยังชิดกันเกินไปนะ เดี๋ยว อ่า ถ้าใครจะปลูกชนิดเดียวนะ ก็ ก็ให้ปลูกให้มันห่างไปเลยนะ สามต้นต่อ ต่อแถว หรือว่าไม่งั้นก็จะ ผมจะพูดยังไงดีอะ ให้มันเข้าใจง่าย คือให้เขา อยู่ให้ห่างกันไว้ครับ สังเกตดูใบเนี่ย ให้กะว่าประมาณคืบหนึ่งเนี่ย จากตรงกลางลำ จากตรงกลางหัวเนี่ย ประมาณคืบหนึ่งนะครับ ใบเขาจะกว้างประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดว่ามันงามกว่านี้ มันก็จะกว้างเข้าไปอีกนะครับ ซึ่งถ้าผมทำอย่างนั้นนะมันใหญ่ก็จริงนะแต่ตลาดเขาไม่ต้องการ เพราะว่าเขาต้องการกินสลัด แก้ว ด้วย อยากกินคอส อยากกินมินิคอสด้วยอย่างเงี้ย คือถ้า กิน แค่หัวเดียวเนี่ยมัน มันเยอะเกินไปนะ เขาอยากกินหลากหลายนะครับ นี่ ประมาณนี้นะครับ ส่วน ลักษณะต้นที่ใหญ่บ้างเล็กบ้างมันก็อยู่แล้วแต่ความสมบูรณ์ของแต่ละ ต้นอีกทีหนึ่งนะครับ เรื่องปุ๋ยก็มีปัจจัยด้วย จะให้เขาโตแบบเหมือนกันทั้งหมดเนี่ยมันค่อนข้างที่จะยากนะ อาจจะให้หัวเนี่ยใหญ่ให้มันแบบเนี้ยทุกหัวเลยมันก็ไม่ได้นะ อย่างผมปลูกเนี่ย อันนี้ก็เป็นหัวเล็กนะครับ อันนี้ก็เป็นหัวเล็ก อันนี้ก็หัวใหญ่เนี่ย มันก็ค่อยๆเฉลี่ยกันไปนะครับ มันไม่ได้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกครับ นี่เราจะให้ดูประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมตัดทิ้งใบก็จะเหลืองแบบนี้นะ เราไม่ต้องทิ้งที่อื่นนะ เราทิ้งในแปลงเลย แล้วก็เดี๋ยวเราจะทำการตัดหญ้าแล้วก็คลุกไปในดินอีกทีหนึ่งนะครับ มันก็จะเพิ่มอินทรีย์วัตถุให้ในดิน ดินเราก็จะมีธาตุอาหารเพิ่มขึ้น แล้วก็ ร่วนซุยนะครับ ดีนะครับ เราปลูกต่อไปเรื่อยๆ มันก็จะ งามแบบนี้สม่ำเสมอไปเรื่อยๆนะครับ ยกเว้นแต่ว่าฤดูฝนนะ ฤดูฝนนี่ไม่อยู่นะครับ ผมลองมาสองปีละ ปีแรกก็คาดว่า มันน่าจะเป็นปีแรกนะครับ ส่วนปีที่สองมาปุ๊บ มันก็เอาไม่อยู่นะครับ <laughs> เห็นไหม ดูนะครับว่าเราทำอินทรีย์จริงหรือเปล่านะ นี่ก็จะเป็นหนอนนะครับ หนอนก็จะมากินผักเรานะครับ แต่ไม่ต้องกลัวนะครับ เพราะว่าผักเราธาตุอาหารเขาเยอะนะ เขากินนิดเดียวมันก็อิ่มแล้วนะครับ เห็นไหม เดี๋ยวเขาก็จะไปเข้าดักแด้ต่อไปนะครับ แต่เขาไม่เข้าหรอก เพราะว่า เดี๋ยวเขาเริ่มเข้าดักแด้ปุ๊บเราก็ตัดผักแล้ว ตัดผักปุ๊บเราก็จะไปตัดดิน ตัดดิน <laughs> ผู้ผิด ตัดหญ้า แล้วก็คลุกเคล้าดินนะครับ ตีดินนะครับ เขาก็จะอยู่ในดิน เขาก็จะตายไปเองนะครับ มันก็เหมือนกับการกำจัดแมลงไปในตัวนะครับ แต่ส่วนที่แมลงที่เขากิน ก็ถ้าไม่ได้ซีเรียสก็ไม่จำเป็นเท่าไหร่นะครับ มันก็ได้ขายอยู่นะครับ ไอ้ที่มันกินมันก็ไม่กี่ต้นแหละ ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ประมาณนี้ นี่ พวกมินิคอสเนี่ย มันก็มีบ้างนะครับ เนี่ย ส่วนคอสก็ กินมาก เราก็เสียดายนะ แต่เราก็ต้องเข้าใจว่ามันเป็นธรรมชาติของเขานะครับ เราจะห้ามไม่ให้เขากินทั้งหมดเลยมันก็ ไม่ได้นะ มันยากนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ มาแนะนำเพื่อนๆประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปมีอะไรให้ดูก็ ติดตามกันในช่องนะครับ เดี๋ยวนี้ผมขอตัวไปทำปุ๋ยก่อนนะครับ ปุ๋ยหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายวิดีโอให้เพื่อนๆดูอีกทีนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ